งล่ะ เออ เฮ็ดแล้วแล้วแม่นบ่ เออ เพราะว่านี่คิดพ้อละแซนด์วิชอยู่ข้างกรุงไทยตลาด แถวเราจอด ตลาดบ้านดู่นะ นั่นล่ะ หน้าสิไปวัดนั่นข้างสิไปวัด อืม เขามากางขาย เออ เออ เขาเจ้ามากางขายอยู่ข้างกรุงไทยเลยนะ
เองฮอดโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
อืม เออเออ เออเอา เออ เออ เอาแค่นี้
แล้วสิเฮ็ดอิหยัง
เอาก็ยังว่าเฮ็ดเบรกงานศพ
เบรกงานศพจั่งใดวะ
เขาเจ้าสั่งน่ะดิ เฮ็ดแพ็กเป็นแพ็กเป็นถุงน่ะ สั่งเป็นชุดเป็นอัน
เบรกหรือของชำร่วยหรืออิหยังวะ แนวเสิร์ฟ สมัยใหม่มาเรื่อย
เจ้ามางานเขาเฮ็ดแบบนั้นเขาบ่ได้อั่น เฮ็ดกินข้าวแลงข้าวงายใส่ถ้วยใส่จานเขาใส่แต่ถุงถือเมือ คือเราไป
คุณแม่ลงไส สิลงแถวนี้บ่
อืม โอ้แม่ค้าก็บ่ลุกตัวนี้
เลาก็เสยอยู่อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวรถมาทางหลัง สวัสดีปีใหม่ 2569 ครับ มื้อนี้วันที่ 5 มกราคม มาส่งแม่บ้านไปเฮ็ดงาน อยู่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์คือเก่า ก่อนสิเดินทางออกมาบ้าน เมื่อส่งแม่บ้านแล้วก็ เดินทางกลับ บ้านกลับช่อง ตามประสาคนเกษียณ คนบ่มีเวียกมีงานเฮ็ด บ่แม่นบ่มีเวียกดอกเวียกบักหลายหนึ่งให้ขี้คร้านเฮ็ด ลางเทื่อก็ขี้คร้านคือกัน ออกจากหน้าโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ก็สิหาทางอวยกลับบ้าน ก่อนที่อวยกลับบ้านผมมักซื้อกาแฟสดไปกินนั่นนะ ยามมื้อเช้ามาก็กินเทิงกาแฟอันนี้ <coughs> กาแฟชง กาแฟดำ บัดนี้ก็มักสิกินกาแฟสด เพราะว่าสวยๆ มามันมักอยากกิน อยากหิวนอนงับเงียบงับเงียบ ไปนอนนะนอนบ่หลับ เป็นโรคติดกาแฟ อยู่เมืองอุบลตอนนี้ก็อยู่ในสภาวะเกือบปกติแล้ว ยามมื้อเช้าก็มีคนพลุกพล่านเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน หลังจากช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาหว่างหั้นนี่ก็ ส่วนใหญ่รถไปติดอยู่ทางรอบๆ นอกเด้อ ในเมืองอุบลนี่ก็สิว่าง ว่างคือกัน คนก็ออกไปหาเลาะหาเที่ยว <coughs> นำบ้านนอกบ้านนา สถานที่ท่องเที่ยวที่คนนิยมไปก็น่าสิเป็นเส้นทางโขงเจียม ทางพุ้นละ ไข่มุกแห่งอุบลราชธานี โขงเจียมนี่ถือว่าเป็นไข่มุกแห่งอุบลราชธานีเด้ สถานที่ท่องเที่ยวหลาย บ่ว่าสิเป็นผาแต้ม ผาชนะได แม่น้ำสองสี อำเภอโขงเจียม แล้วก็อำเภอสิรินธรก็สิมีวัดภูพร้าวนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เป็นวัดที่สวยงาม คนก็มักไปเที่ยวไปเบิ่งกัน ด่านพรมแดนช่องเม็กก็คนก็สิข้ามไปลาวไปหยังกัน มีอีกส่วนหนึ่ง คนก็สิไปปฏิบัติธรรมกันอยู่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ผู้ใดสิบวชก็ไปบวชพู้น วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ <coughs> อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี สอดออกมาทางหน้าโรงแรมไร่ทองครับ บรรยากาศช่วงเช้าขับรถสบายๆ ไปอยู่กรุงเทพฯ แค่ 2 ปี วุ่นวาย วุ่นวาย ได้มาอยู่เมืองอุบลนี่สบายๆ ก็สิเลี้ยวซ้ายออกไปนี่แหละ มันก็สิออกไปถนนเส้นนี้เขาเรียกว่าถนนบูรพาใน ถนนบูรพาในครับ สิออกไปทางพุ้นติ ทางบ้านดู่บ้านหยังพุ้นตินี่ ออกไปทางถนนบูรพาใน ผ่านแยกธนาคารกรุงไทย มื้อคืนกินข้าวจี่แล้ว อาหารเช้าสิกินหยังดี สิเปลี่ยนจากข้าวจี่ เปลี่ยนจากข้าวจี่เป็นอิหยังดี มาหากินต้มไก่อยู่บ้านดีกว่า ตอนนี้ก็อยู่หน้าตลาด ตลาดใหม่บ้านดู่บ่ หรือตลาดบ้านดู่ใหม่วะ ตลาดใหม่บ้านดู่ ตลาดใหม่บ้านดู่ จากสมัยก่อนก็เป็นตลาดทยาปราสาท เปลี่ยนแปลง ปรับปรุงให้มันดีขึ้น อยู่หม่องใดก็ซ่าง ถ้าเป็นตลาด ตลาดใดก็ซ่าง คนก็สิหนาแน่น คนมาซื้อของ ซื้อกับข้าวกับน้ำ คนมาค้ามาขายก็สิหนาแน่น ผู้ใดสิไปตลาดเข้าตลาดนี่ก็ โอ้ย ต้องขับรถต้องจอดสิไกลแหน่ สิไปง่ายก็ไปมอเตอร์ไซค์ จอดคือใกล้ๆ ตอนนี้แยกปราสาทแขกครับ แยกปราสาทแขก ทางขวามือมันก็สิเป็นก๋วยจั๊บ 22 อยู่หัวมุมพอดี ก๋วยจั๊บ 22 นี่เปิดฮอด 4 ทุ่ม เคยมากิน เคยมากินอยู่ เปิดฮอด 4 ทุ่ม ทางในมีห้องแอร์นั่งกินก๋วยจั๊บแบบสบายๆ ออกมาทางถนนอุบลตกาศล่ะ บาดนี้ ออกมาทางนี้ ก็เห็นรถหาเสียงเป็นระยะระยะ หาเสียง สส. หาเสียง สส. คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร วันที่ 8 กุมภา 2569 นี่เป็นมื้อเลือกตั้ง สส.
เลือกตั้ง สส. เที่ยวนี้มีบัตรอยู่สามใบ หนึ่ง บัตรเลือก สส. เขต สอง บัตรเลือก สส. อันปาร์ตี้ลิสต์ หรือว่าเขาเอิ้นแบบบัญชีรายชื่อ อีกบัตรหนึ่งเป็นบัตรลงประชามติ จักเรื่องอิหยังดอก เกี่ยวกับอันรัฐธรรมนูญ หรือเกี่ยวกับอิหยังล่ะ ขออันประชามติไปในพร้อมกันว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบในการเฮ็ดอิหยังบ่ฮู้รายละเอียด อ่านแล้วก็หลง แต่ว่ามีบัตรสามใบนั่นล่ะครับ เป็นหน้าที่ของพี่น้อง เป็นหน้าที่ของคนไทยเฮาต้องไปศึกษานำกัน ไปเบิ่งนำกัน สิกาเบอร์ใด มักเบอร์ใดก็กาคักๆ เน้นๆ นะ เขาให้เลือกแล้วล่ะ มักเบอร์ใดให้กาเบอร์นั้น แต่ว่าซังเบอร์ใดเขาบ่ให้กาเด้บัดนี้ เขามีให้กาอย่างเดียว คือกาที่เป็นผลคือ กาที่ได้มัก ได้มักคือกากบาท เลือกพรรคใดที่เฮามัก แต่ว่าพรรคใดที่เฮาซัง มันบ่มีหม่องให้กาเด้ มันบ่มีหม่องให้กา เพราะฉะนั้นพรรคใดที่ซัง ที่เฮาซัง เฮาก็ด่าซะให้มันแล้ว <laughs> ด่าลงโซเชียล หรือว่าด่าลงแพลตฟอร์มอิหยังต่างๆ <laughs> เอาให้มันสะใจ <coughs> บ่มีผู้ใดเฮ็ดถูกใจเบิดซุคนดอก คือถูกใจเจ้าของแหน่ ผิดใจเจ้าของแหน่ ขัดใจเจ้าของบ้าง เป็นเรื่องธรรมดาครับ การเมืองการปกครองเป็นเรื่องธรรมชาติของการอยู่ร่วมกันในสังคม อ้าว ปิดคลิปส่ำนี้ก่อนครับ สำหรับคลิปเช้านี้ เช้าแรกของวันที่ 5 มกราคม 2569 สวัสดีครับ อีกจักหน่อยพ้อกันใหม่